การเตรียมงานก็ได้ 90% แล้วพี่น้อง เตรียมสถานที่ เมื่อวานก็เอาลูกพระบรมฉายาลักษณ์ขึ้น แต่ว่าบ่ทันได้ประดับผ้า เดี๋ยวจะให้ช่างเพิ่นมาประดับผ้า สิเป็นคุณแม่นุชบ่ฮู้ผู้ใดบ่ฮู้คือกัน ประดับผ้าเนาะ นี่ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ซุ้มประตูทางด้านหน้าสองซุ้ม ถึงได้ ในโบสถ์ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว งานบวงสรวง พร้อมที่จะเอาผ้าขาวมาปู ประดับผ้าเนาะ งานลูกนิมิตบริวารก็เฮ็ดเรียบร้อยรอแต่ หวายกับลูกนิมิตมาใส่ โยมเพิ่นก็มาเฮ็ด คุ้มอันนี้ คุ้มฝังลูกนิมิต หลุมฝังลูกนิมิตเลย เอาลูกนิมิตขึ้นมาตั้งเรียบร้อยแล้วทั้งเก้าลูกเนาะ ลูกที่เก่าอยู่ในโบสถ์ลูกนี้ในโบสถ์เพิ่นบ่ทันเอาขึ้นมาอยู่เพราะว่าเพิ่นเอาไป แห่ไปนั่นเพื่อขอรับบริจาค บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ช่วงเช้า พระครูก็ได้เป็นผู้นำทีม บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเป็นพิธีกร เป็นโฆษกไปพาโยมไป ขอ รับบริจาคเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ปัจจัยไทยธรรม ตามกำลังศรัทธาในเขตชุมชนอำเภอบ้านดุงเนาะ เช้านี้เพิ่นก็ไปทาง อำเภอทงฝนเนาะ ฟังทางนี้ก็ใส่ลูก นิมิตน้อยหอยมา บริเวณนี้เนาะ ทางด้านข้างด้านทั้ง ด้านทิศเหนือ เรียบร้อยแล้วเนาะขึ้นห้านขึ้นนั่นเรียบร้อยแล้ว ยังขาดตั้งแต่ อามาตย์สี่มุมแล้วก็โอ่งน้ำมนต์ จะได้เอาขึ้นมากับ สัพพะโทนขึ้นใจ ช่วงนี้ก็มีการเก็บรายละเอียดเนาะ เก็บรายละเอียดเก็บงาน ญาติโยมเพิ่นก็กรรมการเพิ่นก็เอาเต็นท์มา แก่เต็นท์แก่เก้าอี้มาไว้เรียบร้อยแล้ว แดดคักแดดเนี่ยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็นางลานเพิ่นจะเอา ไอ้ดอกลำโพงขึ้น ดอกฮ้อนขึ้นเทิงๆ ใส่ลำโพง เกียงขยายเสียง อันนี้สิพาเขาไปเบิ่งในโบสถ์เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งในโบสถ์เนาะพอกันในโบสถ์พี่น้อง โอ้อากาศร้อน ช่วงประมาณใกล้ๆสิเที่ยงนะ11 โมงกว่าๆนี่นะ นี่ให้บริเวณในโบสถ์เนาะ ก็ครึ่งได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้ ด้านในเรียบร้อยพระประธาน รอตั้งแต่มืองานเนาะเอาลูกนิมิตขึ้นมานี่ลูกเอก จึงได้เก้าเส้นลงไปหา พระประธานในโบสถ์ เก้าเส้น มาฟังนี่ก็สิตู้เทียนไส้มาตั้งนี้ มูหัว พระพิธีธรรม พอดี สวดทางในบ่คือทางนอกยังบ่ฮู้เนาะรออีกทีหนึง เพิ่นอาจสิ อยู่ทางนอกนี่เนาะ หลายหมองเพิ่นก็สิอยู่บริเวณนี้ ที่ด้านประตูโบสถ์นี่ เพิ่นก็จะเอา อาสน์สงฆ์มาตั้งนี่เนาะ เตียงมาตั้งนี่ สี่องค์เพิ่นก็สินั่งสวดอยู่นี่ นี่ก็ซุ้มประตู ทางด้านหลัง ยังบ่ทันได้ไปถ่ายทางหน้าให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ด้านหลัง ไปเบิ่งทางด้านหน้านำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นด้านทางทิศใต้เนาะ คนหลายก็จะได้ขึงได้ออกมาทางนอก บริเวณ ด้านทิศใต้ อันนี้ก็ซุ้มประตูด้านทิศใต้พี่น้อง เพราะแม่นด้านทิศใต้ดอกด้าน ทิศตะวันออกเนาะ อันนี้เป็นด้านทิศตะวันออก เป็นทิศอย่างเนี้ย ทิศอุดร ตัวนี้คงจะเป็นทิศอุดร มุมนั่นทิศอีสาน ทิศหัวมุม อันนี้ทางด้านทิศอุดรเนาะพี่น้อง ซุ้มประตูก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว รอแต่ครึ่งได้มันคนหลายก็สิครึ่งได้ออกมาบริเวณนี้ ต่อออกมา นี่ก็นั่งร้านเพิ่น สิใช้ไฟบ่ฮึสิใช้ อันใดบ่ฮู้เนาะเป็นลำโพงบ่ฮึจั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน อาจสิเป็นไฟเนาะเพิ่นเอาขึ้นมานี่เนาะ บ่ไฟกับลำโพงนะพี่น้อง <laughs> สองอย่างนี่แหละ มาเบิ่ง ซุ้มประตูทางด้าน ทิศ อันนี้เพิ่นเอิ้น ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ อันนี้ซุ้มประตูทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือพี่น้อง ด้าน ตะวันออกเฉียงเหนือ เอาเฉียงเหนือเพิ่นว่าเออแม่นละ <laughs> ตะวันออกเฉียงเหนือมันเว้าผิดเนาะ ทิศตะวันตก <laughs> ทิศตะวันตกเฉียงใต้เฉียงเหนือ <laughs> เว้าไปมาล่ำมาลอย สงสัยเมาเห็มลอยบ่ <laughs> เอาไปเบิ่งทางด้าน ซุ้มประตูทางเขา อันนี้ทิศทักษิณ บูรพากันใน หอระดี หอระดีประตูซุ้มทางเขา พานอน <laughs> พานั่ง
พาเล่นโทรศัพท์
อันนั้นพานอนพานั่ง <laughs> อันนี้ อาจสงเต้น อาจสงที่เจริญพุทธมนต์ เจริญ พระพุทธมนต์ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นกองอำนวยการ เต้นกองอำนวยการ หลังจากตั้งเต็นท์กองอำนวยการแล้วก็จะดึงอัน ประปาลอยฟ้า ลงมาจากยอดหลังคาโบสถ์ มานี่มาใส่หลักนี่เนาะ ญาติโยมกำลังขมักเขม้นในการเตรียมงาน ฟืนไฟก็เจ้าก็ติดเรียบร้อยแล้ว <laughs> ประดับประดา วัดอาสาพัฒนาราม ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ หลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอ ไฟเพิ่นก็บ่ทันได้ขึ้นเนาะทางด้านหน้า ไฟสองซุ้ม สองเต็นท์เนาะ อันนี้ด้านหน้า ซุ้มประตูด้านหน้าโบสถ์ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ่ายเบิ่งประมาณนี้ อันนี้มือใหม่หัดเฮ็ด อันนี้อาจารย์สมัย <laughs> มือใหม่หัดเฮ็ด แต่บ่ทันงามปานใด ยังบ่ตรงอยู่ ตัวกลางเพิ่นนะ ตรงมือใหม่หัดครับ <laughs> ประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ่ายเบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้อง เนี่ย แถมมีเหตุการณ์นิทานแนวใดก็สิลงให้เบิ่งอีกไปเรื่อยๆนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ไปสิได้ไปฉันเพลแล้ว ไปก่อนละพี่น้องเอ้ย